หมามันขาแบะออกประมาณนี้ ครับ ให้บิดกลับเข้ามาประมาณนี้ครับผม แล้วก็พอบิดกลับปั๊บแล้วเราก็ดึง มาเนี้ย ดึงมาเนี้ยครับผม ทำพอนี้ 30 ครั้ง แล้วก็เปลี่ยนไป ทางนี้บิดเหมือนกันบิดเข้าตัวบิดตัวนี้แล้วก็ 30 ครั้งเหมือนกันครับสองข้าง แล้วพอทำนั่นปั๊บจับบิดที่ปลายเท้าปุ๊บอันนี้แล้วก็ทำอันนี้ อีก30 ครั้ง แล้วก็วางให้มันให้มันได้เซต วางให้ได้จับให้มันได้เซตปุ๊บให้ยืนแล้วนับ1 ถึง 30 3อย่างนับเป็น1ยก ทำวันละประมาณ3ยกครับเนี่ย บิดเข่าแล้วก็จับขานี้ไว้เซตแล้วก็30ปุ๊บจับวาง บิดเข่า30จับวางแล้วก็ปุ๊บ30แล้วก็จับวางจับเซต นับ1 ถึง 30จับให้ได้เซตนับ1 ถึง 30โอเคเป็น1ยกครับผม